ต่อเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้ใครยังไม่ได้รับสาย หรือยังไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส บ้าง
ครับ
ต้องถามแบบนี้ดีกว่านะ
เออ เพราะว่ามันได้กันทุกผู้ทุกคนเหลือเกินจริง ๆ นะ
รับสายกันวันหนึ่งเนี่ยไม่หวาดไม่ไหวนะบางวันมาเช้า
ใช่ครับ
กลางวัน
อืม
เย็น
เย็นมาตลอดเวลา แล้วรู้แล้วนะ จะ กำลังจะด่ากลับ โดนเขาด่าก่อน แล้วชิงวางสายไปเลยอีกต่างหาก เหมือนที่คุณเคยโดน
ใช่คือสารพัดจริงๆนะคะแล้ว เอส เอ็ม เอส เนี่ย
ครับ
ไปที่ไหนก็ได้รับนะอยู่ตรงจุดไหนมาทำงานจะไปห้างจะไปตรงไหนเอ๊ะทำไมเราได้รับบ่อยเหลือเกิน
ใช่ครับ แล้วยิงเข้ามาแบบรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ เรากำลังจะไปทำอะไรที่ห้างตรงนี้ มันเหมือนกับเขารู้อะ รู้ได้ยังไง
อ่า
ถูกไหมครับ
นั่นน่ะสิปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปจับกลุ่มมาได้นะคะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าเครื่องจำลองสถานีเครื่องนี้เนี่ยเอาไว้ส่ง เอส เอ็ม เอส ปลอมมาหลอกลวงประชาชืน
อ ม
หลายๆท่านน่าจะเคยได้รับ เอส เอ็ม เอส ที่บอกว่ามาจากหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้แล้วก็มีลิงก์แนบมาให้คลิกเข้าไปเนี่ยแหละค่ะเขาไปจับคนที่มีเจ้าเครื่องนี้อยู่ในครอบครองได้นะคะตำรวจจับได้ปรากฏว่าเป็นชาวจีนค่ะคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการซื้อรถมาแล้วก็นำมาใช้ขับตระเวนเพื่อเอาไว้ส่ง เอส เอ็ม เอส ปลอมแต่ว่าเจ้าตัวยังให้การภาคเศษค่ะ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์บุกเข้าไปจับตัวนายเจิ้งผู้ต้องหาในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะเนี่ยค่ะจับได้อยู่ที่ลานจอดรถของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะคะย่านถนนสุขเกษมแขวงรัชดาเขตดินแดงนี่เองค่ะเป็นผลมาจากการขยายผลจากการที่ตำรวจไซเบอร์จับกุมชาวจีนสองคนเมื่อวันที่ เก้า มกราคมขณะขับรถตระเวนตามห้างดังย่านรามอินทราสุขุมวิทและฝั่งธนบุรีเพื่อส่ง เอส เอ็ม เอส ปลอมแนบลิงก์เว็บพนัน พลตำรวจตรีอรรถสิทธิ์สุดสงวนรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและชุดจับกลุ่มนะคะก็มาแถลงผลปฏิบัติการครั้งนี้ค่ะบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยติดตัวติดตามตัวผู้ต้องหาหรือว่านายเจิ้งได้จากการตรวจสอบข้อมูลของรถยนต์ที่ใช้โดยย้อนรอยไปถึงผู้ขายรถทำให้ได้ข้อมูลว่าผู้ที่มาซื้อรถคันดังกล่าวเนี่ยก็คือนายเจิ้งแต่ปรากฏว่าใช้ชื่อและหนังสือเดินทางปลอมในการทำสัญญาซื้อขายค่ะ หลังรวบรวมพยานหลักฐานและออกหมายจับก็ได้สืบสวนจนทราบแหล่งที่อาศัยแล้วก็ นำไปจับกุมตัวเมื่อวานนี้นะคะจากนั้นนำส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งเพื่อให้ดำเนินคดีต่อไปค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยที่นำเครื่อง False base station ไว้ที่หลังรถเนี่ยเป็นการซื้อจากเต็นท์รถแห่งหนึ่งนะครับโดยใช้พาสปอร์ตปลอมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการขยายผลไปถึงผู้ขายด้วยว่ารู้หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็ตรงนี้ฝากเตือนนะครับเต็นท์รถเนี่ยจะขายขายรถโดยเฉพาะให้กับชาวต่างประเทศนะครับพาสปอร์ตที่นำมาซื้อเนี่ยท่านตรวจสอบเบื้องต้นก่อนนะครับว่ามันเป็นจริงหรือไม่อย่างไรแล้วก็ดูพฤติการเขาด้วยประกอบกันนะครับทีนี้พอตัว ผู้ต้องหาเนี่ยได้รถมาแล้วนะครับ ก็นำมาให้กับสองคนที่จับเมื่อวันที่เก้าเนี่ยนำไปตระเวนจอดตามจุดต่างๆนะครับซึ่งเป็นข้อความนะครับในลักษณะ SMS แล้วก็มีลิงก์แนบมานะครับซึ่งตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเป็นลิงก์การพนัน
ทีนี้มาฟังจากฝั่งผู้ต้องหานะคะ เจ้าตัวเนี่ยเขาบอกว่าให้การภาคเศษ คือยอมรับว่าได้รับเงิน สองแสน บาทจากเพื่อนชาวจีน ให้เอาไปซื้อรถยนต์จริงค่ะ แต่อุปกรณ์ที่ตำรวจไปเจอในรถเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้ว่าได้มายังไงนะคะ
อื
แล้วก็อ้างว่าคือก่อนหน้านี้เอารถยนต์ไปเข้าศูนย์
ม ครับ
ก็ไม่รู้ว่าอุปกรณ์ที่ว่าว่าเป็นเครื่องจำลองส่งสัญญาณเนี่ยมายังไง เขาบอกเขาไม่รู้นะคะ
อืม
ทางนี้จากการตรวจสอบพบว่านายเจิ้งเดินทางเข้าไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
โอ้
ด้วยวีซ่านักท่องเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้จะต้องขยายผลถึงขบวนการนี้ต่อไปค่ะ